สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเจี๊ยบไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับเรื่องทั่วไปของชาวธาตุลม ชาวธาตุลมก็จะมีชาวราศีเมถุนตุลกุมนะคะ ในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับงาน เงินความรักสุขภาพนะคะ อันนี้เราก็มาเริ่มกันเลยว่า ชาวธาตุลมในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ก็เริ่มจากการงานการงานของคุณ ได้เก้าไม้เท้ามองว่าในหลายคนอาจจะหนักเหนื่อยเกี่ยวกับงานนะคะ ค่อนข้างงานเยอะพักผ่อนน้อยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยดูแลสุขภาพตัวเองเท่าไหร่ หรือมีเรื่องอึดอัดใจเกี่ยวกับงานนะคะ งานมากภาระรับผิดชอบค่อนข้างเยอะนะคะ หรือว่าถูกเอารัดเอาเปรียบจากบริวารนะคะ ในช่วงนี้ให้ระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสีด้วยนะคะ การถูกใส่ร้ายป้ายสีหักหลังแทงข้างหลังนะคะ หรือมิตรบริวารอาจจะคิดไม่ดีกับคุณนะ อิจฉาริษยานะคะ ยังไงก็ต้องระวังเอาไว้ด้วยนะ ช่วงนี้งานของคุณอาจจะเครียดๆนะคะ ยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะ เพราะว่าอาจจะมีผลพวงเกี่ยวกับสุขภาพ ความดันหัวใจเบาหวานตามมานะคะ หรือบางคนอาจจะเกี่ยวกับมดลูก เกี่ยวกับช่องท้องนะคะ งานของคุณช่วงนี้ คุณคิดอยากจะขยับขยาย ต้องการเปลี่ยนแปลงงาน ก็ขอให้คิดดูให้ดีๆนะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะมีมีเกณฑ์การตกงานนะคะ เพราะว่างานหายากแล้วก็ค่อนข้างลำบากนะคะ ให้อดทนทำไปก่อนจะดีกว่า หรือบางคนคิดที่จะลงทุนค้าขายขยับขยายคิดนู่นคิดนี่ อยากทำนู่นทำนี่ แต่ได้แต่คิดนะคะ ยังไม่มีโอกาสนะคะ ยังไงก็ต้องดูลู่ทางไปก่อนนะ เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี หรือช่วงนี้บางคนค้าขายไม่ค่อยดี ลูกค้าไม่ค่อยมีนะคะ ไม่ค่อยจับจ่ายใช้สอย เพราะว่าบางคนอาจจะประหยัดเงินนะคะ เก็บเงินนะคะ ช่วงนี้ก็ ทรงๆตัวนะ เกี่ยวกับการค้าการขายนะคะ ไม่ค่อยได้กำไรเท่าไหร่ แต่ถามว่ามีเงินไหม มองว่ามีนะ มีพอเก็บพอกินนะคะ ถึง ถึงแม้ว่าจะมีไม่มาก แต่พอเก็บพอกินนะ เพราะว่าเงินได้จากน้ำพักน้ำแรงของคุณนะคะ คุณเป็นคนขยันอดทนนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างขยันมากๆนะคะ ถ้าคุณทำมากคุณก็ได้มาก คุณทำน้อยก็ได้น้อยนะคะ มองว่าช่วงนี้เงินของคุณมีกินมีเก็บมีใช้นะคะ ขอให้ประหยัดไว้ก็เป็นการดีนะคะ แล้วก็ให้ระวังถูกหลอกถูกโกงจาก คนรอบข้างด้วยนะคะ เหมือนกับว่าบริวารบริวารของคุณคิดไม่ซื่อนะคะ ไว้ใจไม่ได้นะ อาจจะหวังผลประโยชน์กับคุณนะคะ ในช่วงนี้คุณจะพูดจะคุยอะไรก็ขอให้ระวังเกี่ยวกับคำพูดด้วย อาจจะเป็นดาบสองคมนะคะ แต่คุณเป็นคนที่ไม่ว่าจะพูดจะคุยอะไรก็มีแต่คนนับหน้าถือตานะคะ พูดอะไรก็ประสบความสำเร็จ แต่ก็ต้องระวังคนที่ อาจจะ คิดไม่ดีกับคุณนะคะ เหมือนกับว่า หวังดีแต่ประสงค์ร้ายนะคะ เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพก็ระวังเกี่ยวกับความดันนะคะ หัวใจเบาหวาน หรือว่าพักผ่อนน้อยนะคะ โรคซึมเศร้า ภาระหนักนะคะ เครียดคิดมากนะคะ แล้วก็โรคไมเกรนนะ บางคนอาจจะมีโอกาสล้มหมอนนอนเสื่อหรือว่าเข้าโรงพยาบาลนะคะ ส่วนด้านความรักนะคะ ความรักของคุณช่วงนี้เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนมีเสน่ห์เนื้อหอมโดยเฉพาะคนโสดนะคะ มีคนเข้ามาจีบนะ มาคนมีคนมาเข้ามาพูดคุย อยากทำความรู้จักนะคะ แต่ก็ต้องดูให้ดีว่าเขาอาจจะมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้ว หรือว่ามีคนคุยหลายคนนะคะ เพราะว่าคุณนะเป็นคนมีเสน่ห์นะ เป็นคนมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูดีไปหมด อาจจะมีคนมาขอเป็นแฟนมาบอกรักก็ได้นะคะ และคนที่มีคู่มีครอบครัวก็ต้องระวังมือที่สามนะคะ หรือคนที่ อาจจะ เข้ามาหวังผลประโยชน์ภายในครอบครัวของคุณ อาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องมาหยิบยืมเงินนะคะ แล้วก็ทำให้คุณมีปัญหากับ คู่ก็มีความเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าบางคน อาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ แล้วก็ คนในครอบครัวเข้ามาหยิบยืมนะคะ ก็อาจจะมีปัญหากับคนในครอบครัวได้นะคะ ช่วงนี้ให้ระวังคำพูดมากๆนะ นิ่งได้ทนได้ทำได้แล้วก็ดีได้เงียบเข้าไว้เป็นการดีที่สุดนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ช่วงนี้พยายามไหว้พระสวดมนต์เข้าวัดทำบุญบ่อยๆ ปล่อยนกปล่อยปลานะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ